สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ก็เริ่มต้นเดือนใหม่เนาะแต่ว่าราคาเนี่ยระยะสั้นดูเหมือนจะมีการพักตัวบ้างเล็กน้อยนะครับ เอาล่ะแต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ราคายังคงมีการปรับตัวปิดลบลงมานะ แต่ก็ยังเป็นการปรับตัวปิดลบมาแบบ ถ้าเทียบจากการปรับตัวขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเพิ่งจะมีปิดแท่งแดงแท่งแรกเองนะ แล้วก็ อาจจะเป็นลักษณะของการพักตัวในระยะสั้นนะครับ ทีนี้เมื่อวันซืนเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเบรกตัวโซนแนวต้านในระยะสั้นที่ 39,900 ถึง 42,000 ขึ้นมาใช่ไหมเมื่อวันซืนมันปิดอยู่ประมาณ 42,200 กว่าๆนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งเป็นลักษณะของการปิดลบนะทีนี้ ผมมองว่าระยะสั้นอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเบรกปุ๊บมันควรจะไปต่อเบรกปุ๊บมันควรจะไปต่อ แต่ว่าเมื่อวานเป็นเบรกปุ๊บแล้วพักตัวเนี่ยมันก็เลยก้ำกึ่งว่าแบบเฮ้ยเดิมทีก็เป็นลักษณะของการเบรกปิ่มๆอยู่แล้วเบรกปิ่มๆแน่นอนว่ามันมีการ break high เดิม มีการเบรกขึ้นมายืนเหนือโซนแนวรับ แต่ว่า จริงๆผมอยากให้แท่งเมื่อวานเนี่ยปิดบวกต่อเนื่องขึ้นไปยืนแบบเหนือโซนแนวต้านอย่างเงี้ย นะครับเมื่อกี้เหมือนไปพูดว่าแนวรับใช่ไหมพูดผิดนะครับโทษทีนะครับก็เนี่ยมีการ break high เดิมมีการเบรก เกินโซนแนวต้านขึ้นไปนะครับแต่ว่ายังเบรกปิ่มๆถ้าเมื่อวานปิดบวกต่อเนื่องได้ก็จะเป็นการ confirm การเบรกขึ้นมาแบบชัดเจนนะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นลักษณะของการปิดลบลงมา แต่ว่าการสัดส่วนในการปิดลบลงมาเมื่อวานก็ยังไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่โดยรวมผมมองว่ายังมีโอกาสไปต่อได้อยู่ในระยะสั้นนะครับแล้วก็ ระยะสั้นเนี่ยเหมือนจะเริ่มมีการสะสมในเรื่องของสัญญาณ bearish divergence นะครับถ้าดู4ชั่วโมงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่า อย่างที่เราบอกกันนะว่าเวลาเจอสัญญาณ bullish divergence เนี่ยถ้ามันไม่ได้มีการย่อลงไปต่ำกว่า low เดิมนะเราก็จะไม่ได้ confirm อะไร เพียงแต่ว่าเป็นจุดเฝ้าระวังถึงความอ่อนแรงของ volume ในฝั่งแรงซื้อแค่นั้นเอง ก่อนหน้าก็มีนะ ก่อนหน้ามีช่วงเนี้ยที่เป็น divergence เห็นไหมเป็น bearish divergence แต่ว่าพอเป็น bearish ปุ๊บบ่งบอกถึงความอ่อนแรง ราคาก็มีการปรับตัวลงมา แต่ย่อปุ๊บไม่ได้มีการ break low เดิมนะครับ แล้วมีการเด้งกลับไปต่อ มันก็ไม่ได้ confirm divergence นะครับ เพียงแต่ว่า confirm ในเรื่องของการอ่อนแรงเห็นไหมมันก็จะเห็นเป็น sideway แล้วก็ย่อนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ confirm เรื่องการอ่อนแรงแล้วก็ย่อลงไปเนี่ย มันจะเป็นการสะสมต่อเนื่องนะครับ ในชุดนี้นะครับ ถ้าไปดู 1 ชั่วโมงอาจจะน่าจะชัดขึ้นนะ เนี่ยครับชุดล่าสุดก็คือชุดนี้นะครับก้อนนี้นะครับก็เริ่มเป็นลักษณะของการแฟลตออกข้างกึ่งๆ sideway down ในระยะสั้นแล้วก็ตัว MACD เนี่ยก็มีการปรับตัวลงไปอยู่ในฝั่งของ bearish zone นะครับ RSI ก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับก็ นั่นแหละนะครับก็ตั้งแต่ มายาเนี่ยตั้งแต่มาช่วงตรงนี้นะตั้งแต่ก้อนเนี้ยนะครับ ไล่ยาวมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้จริงๆตรงนี้มันปรับตัวสอดคล้องกันนะกับราคานะครับแต่ว่าพอดูที่มันสะสมกันมาเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการอ่อนแรงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมมันไม่ได้น่ากังวลอะไรเท่าไหร่นะไม่ได้น่ากังวลอะไรมากเพราะงั้นเนี่ยถ้ามันย่อเนี่ยแต่ไม่ได้หลุดมาต่ำกว่าโลเดิมในระยะสั้นที่มันปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ 38,500 อะไรเงี้ยก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ก็โดยรวมนะครับในแง่ของใครที่จะเล่นในจังหวะ follow buy เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงรอให้วันนี้มีการปิดบวกเคลียร์ขึ้นมาก่อนเคลียร์แรงขายเมื่อวานทิ้งไปก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเล่นก็ได้นะครับแต่ถ้า วันนี้มันมีการปิดลบต่อเนื่องเนี่ย อาจจะเริ่มมีการย่อพักตัวกันบ้างนะครับหลังจากที่ขึ้นมารัวๆนะครับ นะประมาณนี้นะครับก็คิดว่ายังไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะโดยรวมก็ผมยังมองว่ามีโอกาสไปต่อได้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าวันนี้ปิดบวก ถ้าเมื่อวานยังไม่ <coughs> ผมยังไม่มองเป็นลักษณะของการ confirm การเบรกแล้วกันนะเดี๋ยวขอรอดูแท่งวันนี้ก่อนถ้าวันนี้ปิดบวกขึ้นมาได้ค่อย confirm การเบรกแนวต้านแล้วก็จะเอาฐานแนวรับจากแถวๆ 36,000 เนี่ยขยับขึ้นมาเล่นอยู่ที่ 39,900 ถึง 42,000 นะครับแล้วโอกาสที่จะไปต่อก็มีมากขึ้นนะครับเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้รอลุ้นให้ปิดบวกก่อนนะครับแต่ถ้าวันนี้มีการปิดลบต่อเนื่องจากเมื่อวาน นะครับอันนี้ก็ต้องไประวังในเรื่องของการย่อพักตัวในระยะสั้นกันต่อนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะยังไงเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันในไลฟ์สดนะครับตอน 2 ทุ่มในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเราเจอกันครับสวัสดีครับ